ทำดีให้พ่อดูรวมพลังพอเพียงสัปดาห์หน้าเล่า AF ขอท้าลุยมูลนิธิข้าวขวัญจังหวัดสุพรรณบุรี นำทีมโดยต้น AF4 ว่าน AF5 หนิม AF5 พริ้ง AF5 และแต๊บ AF5 กับบทบาทที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
อยากให้ หน้าตัวเองบานแค่ไหน
พี่นั่งคุยกันได้ไหม
3 2
คุณผู้ชมครับ ครับผมว่าได้
แบบว่าเรียลิตี้
ทำดีให้พ่อดูรวมพลังพอเพียงสัปดาห์หน้ากับวิถีชาวนาที่คนไทยต้องรู้
คนตามใกล้ๆนี่ก็บอก ก็หาว่าลุงเป็นคนบ้า
ถ้าใครว่ายังไงก็อย่าไปตื่นเขานะ
ใครคันใครก็ทำได้แบบนี้
กับบทบาทที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเรื่องจะสนุกมันแค่ไหนติดตามได้ในทำดีให้พ่อดูรวมพลังพอเพียง
คุณผู้ชมครับ ครับ ผมว่าได้
แบบว่าเรียลิตี้